สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการถ่ายรูป FiveM นะครับ ก็อย่างแรกนะให้เรา สำหรับใครที่ยังไม่มีฉากผมนะก็หาซื้อได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็ผมจะใช้ฉากเป็นฉากตัวนี้ถ่ายนะครับ นี่นะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ปรับเวลา เวลาก็ปรับสัก สามทุ่มนะ สามทุ่มยี่สิบสามทุ่มครึ่งก็ปรับไปเลยแล้วก็สภาพอากาศ foggy นะครับ นี่นะ แล้วก็ เนี่ยรูปมันก็จะได้ประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย <coughs> ก็ต่อไปนะครับให้เรา เอ่อดูไฟล์ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดไฟล์ตัวละครลูกค้าสักครู่หนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะครับพอโหลดไฟล์ตัวละครแล้วก็ <coughs> เข้ามาในเกมเลย เสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับผมเป็นไข้นิดหน่อย นี่นะแล้วเราก็ หาทรงผมที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ลูกค้าต้องการทรงนี้นะ แล้วก็ ใส่สูท นี่นะครับ ก็จะเป็นสูทของลูกค้านะสูทตัวเนี้ย แล้วก็ <coughs> เสื้อด้านในก็ มาดูด้านหน้านะครับ <coughs> นี่แล้วก็ เล็กจะเป็นกางเกงนะครับก็ทำตามผมได้เลย สำหรับใครที่ไม่อยากแบบ มาจัดฉากอะไรเงี้ยแบบ มาทำทุกอย่างใหม่มันเสียเวลาเงี้ยก็ซื้อฉากผมได้นะครับ มีสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยกว่า กว่าฉากนะ ก็คือ ได้ไปคุ้มแน่นอน นี่ เห็นไหมครับก็คือใช้เวลาถ่าย <coughs> ไม่ถึง ใช้เวลาจัดทุกอย่างไม่ถึง หนึ่งนาทีไม่ถึงสองนาทีเลย แล้วก็ เอฟ หนึ่ง ได้เลย นี่นะ ก็คือไม่ใช่เรื่องยากเลยครับถ่ายรูป FiveM อันนี้สอนแบบง่ายๆเลยนะสอนแบบ ชิวๆรู้มือสไตล์เราอะ แล้วก็กด Record ไปแล้วก็ เอฟ หนึ่ง ใหม่ สักครู่นะครับ พอ <coughs> พอเราอันนี้เสร็จนะ พอเราถ่ายเสร็จให้เรากด เอฟ เก้า แล้วก็ตัว F แล้วก็อันนี้นะครับเราต้องทำอย่างนี้ทุกรอบนะครับผม แล้วก็มาจัดฉากเลยครับ นี่นะ นี่แล้วเราก็ ถ่ายไปนะ <coughs> แนะนำว่าถ้าถ่ายก็ต้องดู ref ไปด้วยนะครับผม ref ref เป็นยังไง รูปก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แบบเอารูปเอารูปที่เราต้องการจะถ่ายอะเทียบกับ เทียบกับอันเนี้ยเทียบกับของเราอะ อาจจะสอนงงนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้สอนนานแล้ว นี่นะ รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ <coughs> และทีนี้ก็เปิด โฟร์ เค นะครับ แต่ผมจะหยุดคลิปไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่ นี่ก็จะเป็นรูปที่ผ่านการปรับ โฟร์ เค มาแล้วนะครับ ให้เรา เราก็หา preset ที่ เราคิดว่าเฟี้ยวนะ อ่ะ ผมจะเอา preset ตัวนี้นะ แล้วก็จะเอามาปรับเพิ่มนิดนึง เพราะว่า <coughs> รูปมันจะสดๆไปหน่อย ผมก็จะปรับให้ภาพมันมืดๆนะ ต่อไฮไลท์ก็จะปรับขึ้น อันนี้ใครจะปรับตามผมก็แล้วแต่นะครับ ครับ เราก็ปรับตามสไตล์เรานะครับ <coughs> นี่นะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะ นี่นะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ นี่นะ Export รูปออกมาได้เลย ก็สำหรับใครที่อยากเรียนถ่ายรูปกับผมจริงๆจังๆนะครับ ก็เข้าดิส ดิสเจ้านายมาได้ครับ ไม่ก็ดิส DEKTRAF สักดิสหนึ่งครับ แล้วก็ทัก ticket มาบอกว่าสนใจคอร์สสอนถ่ายรูปครับ ราคาถูกแล้วก็ได้ของแถมเยอะครับผม ราคาไม่ถึงพันนะ ได้ของแถมแบบโคตรเยอะอะ เอาเอาง่ายๆคือคุ้มอะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> อันนี้นะเป็น VIP ฉาก นี่นะ ก็คือมีเยอะ มีเยอะสุดๆ แล้วก็ VIP DEKTRAF นะ อันนี้คือ ของของเยอะมาก อันนี้ นี่นะ ก็จะมีประมาณนี้เลย มีเยอะกว่านี้ด้วยครับ ก็ สนใจก็ ลิงก์ใต้คลิปครับ ขอบคุณมากครับ